สวัสดีครับพบกับพวกเราสามหนุ่มเตือนภัยครับ
ผมสุทธิวัฒน์หงษ์ภูริพัฒน์ครับ
ผมจามรกิจสวภาคครับ
ผมภัทรดนัยเทศสุวรรณครับ
พบกับเราเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันทำการสุดท้ายของปีแล้วจริงๆ
ครับ ใช่
30 ธันวาคม
ใช
จะได้หยุด่ยาวแล้วอ่ะ
โอ้หลายคนกำลังเดินทาง
ครับ พรุ่งนี้ก็เขาน์ดาวน์แล้ว
นะฮะ
ใช่
ใช่
ใครไปสวดชยันโตที่ท้องสนามหลวงเดี๋ยวเจอผมได้นะครับ
นี่เหรอพี่ตัวไปทำบุญเหรอ
ไปทำบุญกัน ไปทำบุญกันนะครับแล้วผมไปทำงาน
ครับผมนี่ไปไหนไหมช่วงปีใหม่นี่หยุด 4-5 วันเนี่ย
ครับแล้วก็ทำบุญด้วย ครับ ไปทำบาปที่ไหนครับ
ทำงาน
ทำงาน
เอาเหรอฮะโอ
ก็ผมอาจจะไปสวดมนต์ข้ามปีกับคุณก็ได้นะ
้ อุ้ย
โอ้
ใช่
ได้มาเลยมาเลยยินดียินดี
หน้าตา ไม่น่าให้เลยไปสวดมนต์
ครับ
ผมนี่จิตใจบุญนะครับผม
ไม่ใช่ครับอันนี้ไปถูกสวดครับ
ใช่ นั่นยังไม่ตายครับพี่ตัวครับแหมนี่ก็พูดจาปะโถเอ้ยนะ
เอาเหรอครับเหรอครับคนละอย่างคนละอย่าง ไปสวดมนต์กันอย่าง
นะ
ครับ
น้อยที่สุดเราเข้าวัดทำบุญก็ดีกว่าเราไปเมาเหล้า
ครับผม นะ
อะไรไม่ดีนะ
เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ
แล้วก็
ใช่
ฮะ
ฝากไว้นะฮะใครที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดเนาะเกิด
ถูกต้อง
ครับ
มีกินเลี้ยงมีอะไรกันนะฮะดื่มแล้วที่สำคัญเลยไม่ขับเนาะหลับไปเลย
ครับ
เมาไม่ขับนะ
นะ หลับดีสุด
ที่สำคัญกว่านั้นชวนเราด้วยนะครับ
อาจจะไปนะ ไปไหม
<laughs> ไม่ไปครับ
คุณไปทำบุญอยู่นะ
ไม่ไปทำบุญ
วันนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะรวบรวมเรื่องราวตลอดปีที่ผ่านมามาให้ดูกันนะฮะรายการของเราชื่อว่าสามหนุ่มเตือนภัยก็จริงแต่ว่าไม่ใช่มีแค่สามหนุ่ม
ครับ
รายการของเรามีแขกรับเชิญเนี่ยโอ้โหมากมากมากหน้าหลายตา
ครับผม
อ๋อ
มาเป็นแขกรับเชิญให้ความรู้กับพวกเรารวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
ครับ
เช่น
ที่ผมประทับใจนะ
คือใครครับคุณ
อ่า
จำได้ไหมคุณผู้ชมเทปแรกเลยที่เรามานะ
ครับ
ใช่
ครับเป็นพี่กู้ภัยคนหนึ่งนะครับ
อ่า
พี่เขาเนี่ยนะฮะขาขาด
ใช่
ทั้งคู่นะฮะแต่เขายังมีจิตใจอาสาเวลาเขาออกไปนะครับขับรถเอง
ครับ อืม
รถของเขาเนี่ยประกอบเองประกอบ
ครับ
พี่โต๊ด
พี่โต๊ดอืม
ถูกต้อง นี่แหละผมประทับใจมากคนนี้นี่ผมเลยขอกลับมาให้ดูอีกครั้งว่าพี่เขาเนี่ยหัวจิตหัวใจเขายิ่งใหญ่ขนาด
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือต้องรู้จักท่านนี้แน่นอนครับเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักวิชาการที่ตอบทุกข้อสงสัย
ทุกเรื่อง
เหรอ
ที่มีการแชร์ไปมั่วไม่มั่วก็จะผ่านเขานักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าอาจารย์เจษฎา
อ๋
โอ้โห
เด่นดวงบริพันธ์
อโอ้อาจารย์เคยมายืนตรง
ใช่
จากชีววิทยาจุฬาลงกรณ์
นี้
โอ้แต่อาจารย์นี่เก่งมากนะตอบได้ทุกเรื่องเลยนะฮะ
มหาวิทยาลัย ถูกต้อง
ก็เอา
โอ้
ถูกต้อง
ความรู้อะไรมาให้เรามากมายนะครับ
ใช่โอ้สุดยอดมากเลยนะฮะ
ครับ
วันนี้มีใครมารายการอะไรยังไงบ้างนะครับไปย้อนดูกันครับเชิญ
โอ้
ครับ
ครับ เอาละฮะเมื่อสักครู่เห็นไปแล้วนะครับฮีโร่หัวใจเพชรตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ตัวสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โต๊ดครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
พี่โต๊ดสวัสดี
พี่ครับ
ครับ
ครับ
นะครับ
พิธีกรครับแล้วก็สวัสดีคนทางบ้านด้วยนะครับ
โอ้โหพี่โต๊ดนี่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ใช่
ครับ
นะครับโอ้โหเดี๋ยวมาพูดคุยกันว่ามีความเป็นมายังไงนะฮะ
ครับ
ครับ
หน้าที่ของเราแต่ละวันครับพี่โต๊ดเราต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
หน้าที่นะครับผมแบบว่าผมก็ต้องนั่งฟังวิทยุว่าจะมีเหตุอยู่ตรงไหนถ้ามีเหตุผมก็ขับรถไปตรวจสอบเหตุ แถวๆนั้นครับ
เดี๋ยวครับพี่บอกว่าพี่ นั่งฟังวอเสร็จแล้วพอได้รับแจ้งเหตุเนี่ยพี่ขับรถเหรอครับ
ครับผมขับรถไปตรวจสอบเหตุครับรถนะครับรถของผมนะครับจะมีผมจะจ้างช่างดัดแปลงเบรกกับคันเร่งอยู่ขวามือแล้วก็มือซ้ายของผมนะครับจะหมุนพวงมาลัยครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับ
เกียร์นั้นเป็นเกียร์ออโต้
ครับ
อ๋อพี่โต๊ดขับเองเลยใช่ไหมครับ
ครับขับเองเลยครับ
ประทานโทษพี่โต๊ดแล้วร่างกายเราเป็นอย่างนี้เพราะว่าอุบัติเหตุหรือว่าอะไรนะฮะ
ผมเป็นตั้งแต่เกิดครับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อครับ
อ
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วทำไมเราถึงเมื่อร่างกายเราพูดตรงๆก็คือเราไม่พร้อมอะแต่ทำไม
อ๋อ
อืม
พี่ถึงอยากที่จะอาสามาช่วยเหลือสังคมมาช่วยเหลือคนนะฮะ
ครับ
อ๋อ พอดีผมอะเวลาผมออกไปเดินสายร้องเพลง
อ๋อพี่โต๊ดมีอาชีพร้องเพลงด้วย
ผมอะ ดึกๆดื่นๆอย่างนี้บางทีผมไปก็เจอเหตุ กลับมาก็เจออุบัติเหตุอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะช่วยเหลือสังคมมั่งที่ว่ากลับไปกลับมาเจอเหตุเนี่ยผมก็อยากแจ้งเขา
ครับ
บางทีหน่วยกู้ภัย
ครับ
รู้ช้าอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วสมมุติถ้าใครอยากจะเข้ามาเป็นอาสาแบบพี่โต๊ดเนี่ยต้องทำไงบ้างครับพี่
ครับ
ก็ ปีละครั้งครับที่ว่าเขาจะยื่นบัตรใบรับสมัครนะครับปีละครั้ง
อ๋อเปิดปีละครั้งเหรอครับพี่
อืม
ครับปีละครั้งครับ
ครับคือใครสนใจก็ต้องไปติดต่อทางกู้ภัยที่เกี่ยวข้องนะครับยังไงก็ไปกันได้นะครับมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
อืม
ทำให้สังคมดีขึ้นนะครับถ้าเรามีเวลาว่างจากเหลือจากการทำงานยังไงก็ลองหาเวลาว่างไปทำดูนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โต๊ดมากๆนะครับกู้ภัยชลบุรีขอบคุณ
ครับ อืม ครับ โอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โต๊ดหัวใจแกร่งจริงๆ
สุดยอดมากครับนี่ก็คือพี่โต๊ดนะฮะ
นี่แหละฮะ
สุดยอดมาก
เห็นแบบนี้แล้วนะ
สงกรานต์แบบนี้นะครับมีคำแนะนำจากหลายส่วนบอกว่าง่วงไม่ขับนะฮะเมาไม่ขับต่างๆมากมายบางคนเลือกใช้วิธีการนอนบนรถนะครับวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากทางนายแพทย์สารวุฒิเถราบัตรนะครับผู้อำนวยการสำนักจัดระบบการแพทย์ฉุกเฉินสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอ
อา ครับ อืม ครับผม ครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้
หมอครับสวัสดีครับ
ครับ
จะขอความรู้หน่อยฮะในการเดินทางครับผมปัจจัยหลักเลยมาจากติดเครื่องแล้วนอน
ใช่ฮะ
ติดเครื่องแล้วนอนครับผมนะฮะแต่ว่าในส่วนของสาเหตุจริงๆนะครับ
อืม
อ๋อ
ก็คือก๊าซพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งก๊าซพิษเนี่ยเกิดจากการที่สันดาปที่ไม่สมบูรณ์
ครับ
นะครับของเครื่องยนต์
อืม
นะครับคุณสมบัติของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย มันจะแย่งจับกับเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงเราเนี่ยทำหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนไปตามร่างกายพอมันจับเม็ดเลือดแดงปุ๊บก็เลยทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนขาดพอระยะ
ครับ
อืม
จากน้อยๆปริมาณน้อยๆเนี่ยมันจะไม่มีทางรู้ตัวเลยเพราะอย่าลืมว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นก๊าซที่ไม่มีสี
ครับ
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 อืม
ไม่มีกลิ่นนะครับ
ครับ
มองไม่เห็น
ครับ
อืม
แต่ตรวจจับได้แต่ต้องมีเครื่องมือแต่การจอดนอนเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้นิดนึงว่าทำยังไง
ครับ
ครับ
ให้เราปลอดภัย
อาๆอืม
นะครับทำไงให้เราปลอดภัยนะดับเครื่อง
อา
ครับ
เปิดกระจกในที่แง้มเอามือสอดเข้ามาไม่ได้อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของเรา
ครับ
ครับ
นะครับ
แต่ทางที่ดีคืออย่าให้คนเนี่ยเอามือเข้ามาล้วงเข้ามาเอาทรัพย์สินเอาอะไรเราได้
ครับแค่ระยะที่ มือสอดเข้าไม่ได้นิ้วสอดเข้าไม่ได้
ครับ
คือให้อากาศถ่ายเท
นะครับ
ฮะ
นะครับเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้ามันร้อนเราก็สามารถที่จะเปิดสวิตช์เปิดบิดกุญแจเนี่ยที่สตาร์ทแต่ว่าเราไม่สตาร์ทนะครับ
ครับ
อา
ครับ
เปิดไปให้มันไฟเดิน
อา
แล้วก็เปิดพัดลมแอร์
อ๋อให้เป็นแค่พัดลมออกมา
เป็นพัดลมแค่พัดลมออกมานะครับผมแล้วอย่างนอนในรถเนี่ยเราก็แนะนำแค่
ครับ
งีบ
ครับ
เพื่อเอาแรงนะครับ
อ๋อ
วันนี้ถือเป็นประโยชน์นะเพราะว่าปกติ
ครับ
ครับ
เนี่ยผมเดินทางเนี่ยผมไปจอดแต่ผมเปิดแอร์นะผมร้อนโอ้แต่ว่าฟังอาจารย์อย่างนี้นะไม่ได้ละอย่างนี้ต้องอย่างน้อยเปิดเป็นแค่ระดับพัดลม
อืม
ครับ
จะดีที่สุดเนาะ
อา
ครับ
ปลอดภัยกับตัวเราเอง
โอ้
ครับ
ครับ
ได้ครับโอ้โฮวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมยินดีครับ
โอ้
ช่วงฮีโร่หัวใจเพชรนะครับวันนี้อยู่กับพี่สุวรรณฉัตรพรหมชาตินะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีคัรับสวัสดี
บ
เขาเป็นโชเฟอร์แท็กซี่จิตอาสานะครับ
ครับ
พี่สุวรรณฉัตรหรือว่าพี่เดี่ยวนะครับจิตอาสาจริงๆรับส่งฟรีนะครับเป็นแท็กซี่จอมอุ้ม
นะครับ โอ้โห ฟังดูแปลกๆยังไงครับพี่รับส่ง
คุณ
ครับ
ฟรี
ชอบ
ครับ
ใครอย่างไรบ้าง
อุ้ม ส่วนตัวชอบอุ้ม
กรณีที่อุ้มนี่คือผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียง
โอ้ตายแล้ว
อ๋อ
นั่งรถเข็นหรือพิการตลอดชีวิต
ครับ
โอ้ครับ
โอ้โห
ก็จะอุ้มให้ฟรีให้บริการฟรีทั้งไปและกลับ
เกณฑ์การช่วยเหลือครับพี่ช่วยยังไงเราจะเลือกยังไงรับ
เกณฑ์การ
อืม
ครับ
ไปรับคนอะไรยังไงที่ว่าฟรีเนี่ย
ผู้ป่วยนี่ฟรีนี่ส่วนใหญ่เขาโทรมาจองคิวลงในสมุดเยอะ
ครับ
ก็มีบ้างที่เพิ่งได้เบอร์กลับมากับเขาเรียกว่าได้ตามสื่อต่างๆมาก็โทรมาจองคิวลงคิวไว้
ครับ
นี่
ครับ
คนที่
อย่างเงี้ยคือพี่เริ่มไปอุ้มเลยใช่ไหมไปอุ้มจากที่บ้าน
ครับ ครับ ครับ
คือโทรไปเนี่ยไปรับถึงบ้าน
ครับ ถึงบ้านเลยผู้ป่วยครับ
สมมติ แฟลตคอนโดอยู่ชั้น5ชั้น6
ครับ
พี่ขึ้นบันไดไปได้หมดพื้นที่พี่ไปแถวไหนบ้างที่จะโทรสามารถโทรติดต่อหาพี่ได้
รอบๆปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงนี่ฟรีหมด
อ๋อ
คือผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงนั่งรถเข็นหรือพิการตลอดชีวิตเนี่ย
ครับ
ครับ
คุณจะรวยหรือจนเนี่ยคนจนขาดเงินขาดรถขาดคนอุ้ม
อืม
คนรวยมีรถขาดคนขับขาดคนอุ้ม
ครับ
อืม
ครับ
จะรวยหรือจนช่วยเหลือฟรีหมด
อืม
ครับ
ครับ
นี่พี่ทำคนเดียวหรือว่ามีเครือข่ายแนวร่วมด้วยครับพี่
กรณีที่พระสงฆ์สามเณรแม่ชีหรือผู้พิการฟรีเนี่ยผมทำอยู่คนเดียว
อืม
แต่ว่าในกรณีที่เป็นจิตอาสาที่ช่วยเหลือสังคมผ่านการอบรมมา
ครับ
1,400 กว่าคนในโครงการพระราชดำริ
ครับ
ที่ตำรวจทำคลอดบนท้องถนนนั่นก็ที่เดียวกันครับ
ครับ ผมสังเกตพี่ถึงขั้นกับ
ครับ
มีอุปกรณ์
ต้องใช้ที่ล็อกหลังเลยเหรอครับ
มันคืออะไรครับเนี่ยพี่
บล็อกหลังนี่ที่ดำๆนี่นะฮะ
เออ
ครับ
เนี่ยครับ
ที่ดำๆนี่คือ
อืม
ครับ
save หลัง save ตัวเราเอง
เมื่อยไม่ อ๋อ save ตัวเอง
ครับ
อ๋อ
ครับ
เพื่อในการอุ้ม
เพื่อไม่ให้เพื่อในการอุ้มให้มันกระชับและไม่ให้เราปวดหลังส่วนตัวนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
นอกจากการเปื้อนได้ในระดับหนึ่งแต่ที่จริงๆแล้วเจตนาคือป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเจ็บมันเป็นฟองน้ำอย่างหนา
ครับ
อันนี้ซื้อหรือว่าสั่งทำ
อ๋อ
สั่งทำครับ
โทษนะ
อ๋อสั่งทำเอง
สั่งทำ
สั่งทำเลย
ด้วยเหรอครับ
ครับสั่งทำครับ
โดยเฉพาะเลย
อ๋อนี่จะนิ่ม
ครับจะหนามากจะนิ่ม
ครับ
จะนิ่ม
เวลาเราอุ้มผู้ป่วยผู้ป่วยจะรู้สึกเหมือนตัวเอืงลอยได้
อ ม อ๋
ครับ
ครับ
อโหนี่พี่
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำตรงนี้มันได้คุณค่าทางจิตใจ
ครับ
ครับ
คือเราเอง
อืม
ถ้าจะไปคิดแต่ว่าต้องได้เงินทำแล้วต้องได้ทำตรงนี้มันคือการเสียสละ
นี่คือ
ครับ
แท็กซี่คนดีของเรา
ฮีโร่ของเราในวันนี้ติดต่อทางไหนอย่างไรบ้างฮะ
ครับ ก็เบอร์โทรตลอด 24 ชั่วโมงที่โทรมาได้ก็
ครับ
087-331-5421 โทรมาได้ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงครับ
มี Facebook ไหมครับพี่
โอ้โฮ
ถ้าใน Facebook ติดตามในเฟซผมนี่การช่วยเหลือก็เป็นการช่วยเหลือต่อเนื่องไม่ใช่ว่ารับส่งฟรี
ครับ
ครับ
คนที่ไม่มีรถเข็นหรือที่นอนกันแผลกดทับหรือว่าของใช้ต่างๆเนี่ย
ครับ
ผมเองก็ส่งมอบต่อจากเป็นสะพานบุญจากคนที่ร่ำรวยหรือฐานะดีของเหล่านั้นไม่ได้ใช้แล้วก็ส่งต่อผมผมก็จะคัดเลือกคนที่ยากจนหรือจำเป็นที่จะต้องใช้ต่อไปก็
ครับ
ชื่อผมเองในเฟซก็สุวรรณฉัตรพรหมชาติ
ภาษาไทยเลย
ครับ
ครับภาษาไทยเลย
สุวรรณฉัตรพรหมชาตินะครับเข้าไปแอดแล้วก็ไปติดตามเรื่องราวของพี่เขาได้
ครับผม ครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่เดี่ยวขอบคุณนะ
พี่เดี่ยวขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เดียวครับ
ครับ
ับ
และนี่ก็คือตลอด1ปีนะครับที่
อา
ครับ
ครับ
รายการเราเนี่ยเชิญแขกรับเชิญมานะฮะก็หวังว่านะครับในปีหน้าเนี่ยนะฮะถ้ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะ
ฮะ ครับ
เราจะได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรตินะฮะจากผู้ที่มีความรู้นะวิชาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมาให้ความรู้กับผู้ชมเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่
ใช่ โดยเฉพาะมาคลายข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นภัยที่บางครั้งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ
อืม
ครับ
ใช่
ครับถ้าเราได้สัมภาษณ์หรือได้คุยจากคนที่เขาเจอจริงๆ
ผม
อืม
รับมือได้จริงๆเนี่ยนะฮะก็เป็นประโยชน์เลยโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งคือคนดีเพื่อสังคมทำงานเพื่อสังคมเราต้องยกย่องนะ
ใช่ ถือว่า เอามาให้ดูเป็นแรงบันดาลใจเป็น
ครับ
ครับ
พลังที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันทำความดีเพื่อสังคม
ครับผม
นะฮะ
เออใช่
นะมาฝากกันนะครับ
แต่ ยังไม่หมดนะครับช่วงหน้ามีอีก
ยังไม่หมดนะฮะ ยังมีไงฮะ
พักสักครู่เดี๋ยวมีใครมารายการอีกเดี๋ยวรวบรวมให้ชมครับ
ครับ
กลับมาช่วงนี้นะครับใครที่ต้องเดินทางไปเที่ยวหรือกลับบ้าน
ครับ
ครับ
ต่างจังหวัดก็ตาม
ใช่
แล้วต้องปิดบ้านล็อกบ้านไม่มีคนอยู่
อ่า
นี่แหละเรามีคำแนะนำนะครับจากผู้ที่มีประสบการณ์
ไว้เลยเหรอ
อ่า
ฮะ
มันเป็นเนี่ย
คุณผู้ชมต้องปิดบ้านนะ
ปิดบ้านปิดบ้าน
แล้วไม่พอปิดบ้านไม่พอเดี๋ยวนี้เขามีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับ
ดีมากถูกต้อง
ใช่ในช่วงหยุดยาวแบบนี้นะฮะ
ฝากไว้เลย
ฝากไว้ได้นะครับ
นะครับแล้วก็ตำรวจเขาก็จะเข้าไปเช็คตามตู้อะไรต่างๆนะฮะอย่าง
ครับผม
ครับ
น้อยที่สุดเราก็อุ่นใจได้หรือเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีนะครับติดกล้อง
กล้องวงจรปิด
ดูผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้
นี่ไง
ใช่นะฮะ
เราก็เลยเชิญนะฮะบุคคลที่เคยมีบทเรียนถูกขโมยเข้าบ้าน
ครับ
ครับ
นะครับมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
คนใกล้ตัวเราด้วย
ครับ
ถูกต้องเป็นพิธีกรของรายการในช่อง9ของเราเอง
ใช่
คุยขโมงยามเช้า
นะครับ
กับตกมันบันเทิงด้วย
นั่นก็คือ คุณสุวิทย์สุทธิประภาใช่ไหมล่ะครับคุณจามอน
อีกท่านหนึ่งพี่บอย อีกท่านหนึ่งพี่บอย
อ๋อพี่บอยนะพี่บอย
ตกมันบันเทิง
ครับ
พี่บอยนายเอนเตอร์เทนของเรานะ
นะครับถูกต้อง
ใช่ฮะ
ครับเราก็รวบรวมมาให้ชม
โอ้เรียกว่าเทปนั้นนี่เอามานี่เรียกว่าเราแทบไม่ได้พูดเลยนะ
ครับ
โอ้โหนี่แหละ
ใช่
พี่เขา
แล้วก็เป็นความรู้
เป็นความรู้
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังนำมาปรับใช้ได้
โอ้ครับผม
ใช่
นะฮะ
อีกท่านหนึ่งพี่ปูโลกเบี้ยวด้วย
โอ
นะครับที่ดูดวงก่อนที่คุณจะแต่งงานไงก่อนคนนี้คุณผู้ชม
้ ไม่ต้องเน้นก็ได้
นี่ก่อนจะแต่งงาน
ครับผม
แล้วรอดไม่รอดฮะ
ดีครับแม่นมากแม่นแม่นแม่นมากนะฮะ
ปีหน้าเราจะเชิญพี่ปูมอีกไหม
ก็เดี๋ยวดูถ้าพี่ปูมีเวลานะฮะก็เชิญมา
ครับ
โอเคนะฮะโอ้นะ
แน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ช่วงแรกฟังประสบการณ์จับโจรออกทีวีมาแล้ว
ครับ
ช่วงนี้มาฟังพี่บอยนายเอ็นบ้างนะครับไม่มีโอกาสได้ประกาศจับแล้วก็ไม่เคยจับโจรได้เลย
เออ
แน่นอนสิคะ
โอ้โหแล้วเป็นไงโดนไปกี่ครั้งโดน
โดนไปกี่ครั้งครับพี่
โดนไป 3 ครั้ง
ไปกี่ล้านฮะ
ครับ
รวมกันก็ล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง
สามดอก โอ้ยจิบจิบสำหรับ
โอ้โหล้านกว่าบาท
คฤหาสน์อยู่ที่ไหนครับคฤหาสน์
แถวเสนาเกษตรนวมินทร์ทีนี้
ครับ
อืม
เนี่ย
ครับ
ประเด็นคือด้งเวลาเรากลับเข้าบ้านน่ะแล้วเราเห็นประตูบ้านเปิดเนี่ย
ครับ
อ่า
ครั้งแรกเราตกใจมากนะพี่สุวิทย์
เออใช่ใช่ใช่
เรากลัวโจรอยู่ในบ้านแต่พอครั้งที่สองเรานิ่งมากเลยค่ะ
เฉย
เออ
เราเฉยมากเลยค่ะและประเด็นที
อ๋อ่
เตือนเลย
ครับ
อ่า
ทั้ง3ครั้งที่เกิดเหตุเกิดในวันที่กรุงเทพฝนตกหนัก
โอ้
อ๋อเออนี่จุดนี้น่าสังเกตนะ
ตอน
ครับ
เกิดในวันที่ฝนตกเพราะอะไรเรา
ช่วง
เออ
เข้าใจว่า
เย็นนะฮะช่วงเย็นเลย
ช่วงบ่ายๆเพราะว่าฝนตกปุ๊บเนี่ย
เออ
คนอื่นบ้านอื่นๆที่มีคนแก่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเขาจะไม่ออกมาหน้าบ้าน
เออ
ครับ
เขาก็ต้องในบ้านที่หนึ่งอันที่สองถ้าเขาจะ
อืม
กระทืบงัดเหล็กดัดหรืออะไร
อืม
ครับ
เสียงมันก็จะเบาถูกไหมฮะ
เงียบสบาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือวันที่เราสังเกตว่า3ครั้งเราโดนวันฝนตก
เออ
ทีนี้วิธีป้องกันล่ะพี่พอโดนเนี่ย3 ครั้งจับโจรก็ไม่ได้หมดเป็นล้านกว่า
อืม
ครับ
พี่ก็โดน3ครั้ง
ครับ
ป้องกันยังไงพี่
วิธีป้องกันนะคะของไหนมีค่าเอามาเก็บไว้ในลิ้นชักอสมทค่ะเพราะ
ครับ
เออ
ยามเยอะกว่า
อ๋
เออ
อันที่สองนะคะถ้ามีเงินอย่าสะสมสมบัติค่ะไปฝาก
อ
เออ
ธนาคารกินดอกเบี้ยแม้ว่าจะน้อยแต่มันก็มั่นคงอยู่กับเรายาวนานค่ะ
อืม
ครับ
เพราะเก็บไว้ในบ้านมันเอาไปแน่
ครับ
เออ
อ๋อ
พอพี่ๆโดนกันหลายครั้งเนี่ยฮะมีการป้องกันยังไงบ้าง
ครับ
อื
ครับพี่ติดกล้องวงจรปิดไหม
ม
อ่าพี่
ครับ
ฮะในบ้านเพิ่ม
สุวิทย์ป้องกันยังไง
โอ้โหนี่นะ
เติมไหมครับ
ข้าง
ครั้งที่สองนี่ของพี่นะครับเลี้ยงหมาร็อตไวเลอร์
ติดไหม
อ๋
เลยนี่นะ
แล้วไงให้มากัดเมียเหรอ
อ
เลี้ยงมาจนตายไปแล้วนะครับ
กัดโจรครับผม
อ๋อ
ปรากฏว่ามันก็ตาย
โจร
นึกว่า
ไปแล้ว
ครับพี่
เลี้ยงหมาให้กัดเมียอีก
นี่นะครับปรากฏว่าอันที่สองนี่นะหลังจากทั้งที่ถามล่าสุดนี่นะ
ครับ
ติดกล้องวงจรปิดครับตอนนี้นะติดไว้รอบบ้าน
ครับ
อื
ครับ
อ้าวนะครับกล้องวงจรปิดไม่พอสัญญาณกันขโมยก็ไปติดอีก
ม
ครับ
นะครับมันเป็นการสะท้อนในสังคมไทยนะครับที่
เพราะฉะนั้นแล้ว เออ
ครับ
บอกว่าเรานี่นะเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นบอยหรือผมหรือแม้กระทั่งคนอื่นที่เป็นข่าวก็ดีนะ
ครับ
เป็นผู้บริสุทธิ์มาทำมาหากินแท้ๆภาษีถูกต้องให้กับรัฐบาลนี่ผมเสียภาษีให้รัฐบาล
ครับ
อืม
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นี่นะบ้านช่องห้องหอจะถูกขโมยกี่รอบก็ไม่รู้ออกมาถนนหนทางนะครับจะตายจากอุบัติเหตุใครจะขับรถชนหรือจะตกหลุมตายก็ไม่รู้
แล้วยังไงคะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนกับเช่าประเทศไทยอยู่ในชีวิต
ครับ
โอ้โหนี่
ความปลอดภัยมันไม่มีอย่างเรานี่นะมาทำงานบริสุทธิ์อย่างเงี้ยมาทำงานเพื่อประชาชนเพื่ออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ต้องระมัดระวังนะ
จากอุทาหรณ์พี่เขาอย่าเก็บทรัพย์สินไว้
ครับ
ในบ้าน
ครับ
ไม่มีทุกสิ่งทุก
ครับ
เนาะ
อย่างแล้วบ้านผมนี่นะครับที่เห็นนี่นะอาจจะดูว่ามันหลังใหญ่จริงแต่มีแต่เฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆ
ครับ
ครับ
คุณจะเอารถ10 ล้อไปแบกเหรอ
เอ
นี่
ไปเลยทุก
อ
ประเด็น
สิ่งทุกอย่างไม่มีอยู่แล้วบ้านผมเนี่ยอย่าไปอีกเลยครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณพี่สุวิทย์และพี่บอยมาก
ดูนะ ครับ ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
นะครับ
น้องโด้ง
ครับ
ขอบคุณครับ
มา
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เล่า
ตัวแล้วก็ดีม
ครับ
ประสบการณ์นะฮะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากน้องครับ
การเตือนภัยนะฮะอย่างที่บอกไปสิ่งสำคัญที่สุดอย่าเก็บทรัพย์สินไว้ที่บ้านเรื่องภัยนี่บางทีมันก็มากับดวงเหมือนกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราได้พี่ปูโลกเบี้ยวมายืนอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ย
โอ
พี่เนี่ยดูตลอดเลยนะรายการเนี้ย
้ ครับ
ครับ
แต่ว่าพี่จัดรายการวิทยุอยู่ใช่ไหมพี่จะเปิดดูแต่พี่ไม่ได้ยินเสียง
ครับ
แต่พี่ก็จะดูนะ
อ๋อ
แต่พอมารู้จักตัวตนจริงเนี่ย
เป็นยังไงครับพี่ เหมือนกับเสียงไหมครับพี่
ตัวตนจริง
สุดยอดแต่
ตัวตนจริงครับ
ด้วย
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ
อืม
ครับ
คำว่าชง
ครับ
คือคนเนี่ยจะประสาทกินคิดมาก
เออ ครับ อืม
วิตกจริตคิดเยอะนะคะเรื่องของการชงเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่า
ครับ
ครับ
สมัยโบราณเนี่ยนะคะเขาจะมีคำว่าพระศุกร์เข้า
อืม
ครับ
ครับ
พระเสาร์แทรกนั่นแปลว่าสวยแล้ว
ครับ
อา
อืม
พอถัดมาเราจะได้ยินไม่รู้เกิดทันมานะ
ฮะ
อา
ครับครับ
พอถัดมาเราจะได้ยินคำว่าราหูราหูราหู
ครับ
ราหูราหูต้องไหว้ราหู
อ่าผมพันผมพัน
นี่ราหูเนี่ยคุณเจอราหูนี่
ของดำ อืม
ครับ
ปุ๊บพอถัดมาอีก
ครับ
เราก็จะได้ยินคำว่าชงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือคล้ายๆกันว่า
อืม
ครับ
คุณเจอดวงไม่ดี
อ๋อ
อ๋อ
แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเจอเ
ครับ
ครับ
พราะว่ามนุษย์เรามีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่แตกต่างกันขนาดฝาแฝดเนี่ยเขาเกิดวันเดียวกันเวลาเดียวเขายังไม่ตายพร้อมกันเลย
อืม เออ
อา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะประสาทกิน
ครับ
แล้วแบบว่าคิดมากนะคะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าชงก็คือการปะทะหรือว่าการชนกัน
ครับ
อืม
เพียงแต่ถ้าเราดูดวงนะคะมันก็เหมือนกับเป็นแผนที่ในการชี้นำชีวิตว่าคุณจะเจออะไร
ครับ
อ๋อ
สมมติว่าเขาบอกว่าดวงไม่ดีแล้วก็ฟังไว้บ้างจิ้งจกทักคนยังรู้สึกเลย
อา
ใช่
แต่นี่คนทักเอ้ยเราก็ต้องโอเคอาจจะแบบว่า จังหวะชีวิตเราอาจจะดีหรือไม่
ครับ
ครับ
ดีก็ได้ไม่งั้นนะคนที่ชงก็คือตายกันหมดทั้งโลกมันไม่ใช่ไง
โอ้ ใช่
แต่ละตำราเนี่ยปีชงก็ไม่เหมือนกันหรือเปล่าฮะ
ถูกป่ะ ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
อย่าง
ครับ
นี่
อา
อ่าด้ง
ไม่ใช่
อาฮะ
อ่าดรีม
ปีที่แล้วไม่เห็นโดนอะไรเลย
นี่ก็ อ๋อ
อาใช่ครับพี่
เห็นไหม
มีไหมมีเรื่องอะไรไหม
ปีที่แล้วต้องชงถูกป่ะ
ใช่
โดนจับได้มีหลายครั้งอยู่
ครับ ชงเข้มไปหน่อยก็เลยโดนจับ นะฮะ
ไม่มีเหรอครับปีนี้
อ่าเหรอฮะ
ก็ถามเขาสิ
เออปีที่แล้วเออ
อย่างมากก็แค่เรื่องการเงิน
ครับ
เออๆๆๆ
ที่ไม่น่าคบเพราะไม่มีตังค์แค่นั้นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีแฟนก็ลำพังไม่มีตังก็ลำบากเนี่ยใช่
กับ ไม่ใช่ไม่มีแฟนก็ลำพังนะเหมือนโดดเดี่ยวเลยละมีแฟนก็เหมือนไม่มี
เออโอ้โฮ
โอ้โห
ปีที่แล้วนี่ไง
เศร้า
อะไรจะถูกขนาดนี้พี่
นี่ไงอันนี้คือเห็นไหมเขาก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร
เศร้าเลยชีวิตกูมัน อา
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดมาก
ครับ
อืม
นะเรื่องคำว่าชงนะนี่พูดถึงเรื่องคำว่าชงแต่ถ้า
ครับ
ครับ
ใครบอกว่าให้ไปทำบุญอยากไปทำก็ไปทำเพราะอะไรป่ะเพื่อความสบายใจ
ครับ
คุณผู้ชมอยากจะ
พี่โบ
ฮะ
มาเช็กดวงแบบเราอย่างเงี้ยกับพี่อย่างเงี้ย
อ่า
โอ๊ย
ติดต่อที่ไหนยังไงอะ
FM 95
อ่
อ๋อ
ลูกทุ่งม
า
อ๋อ
หานครนะคะ
ครับของอสมท
ครับ
ก็
เรานี่แหละ
ใช่ค่ะก็หมุนไป
ใช่
อืม
เลยที่ FM 95 เลยนะคะเพราะว่าเนี่ยคุณดงเนี่ยเขาก็อ่านข่าวอยู่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ใช่
นะคะตอน
อา
โทรมาปรึกษาพี่ปูได้เลย
เช้าๆใช่ค่ะก็
ได้
อืม
4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกวันพุธกับวันศุกร์
ครับ อา
แล้วก็
อา
ตี 5
ครับ
ครับ
ถึง7 โมง
อืม
วันอาทิตย์ค่ะ
นี่
อันนี้
อ๋อ
แหละ
เรียกว่าดูดวงกันแบบสดๆไม่คิดตังค์
เอ
อ่าทางวิทยุเลย
อไม่คิดตังค์เลยนี่แหละ
ค่ะ
ใคร
นะครับ
นี่แหละ
สนใจก็หมุนมานะ
แล้วมีที่เดียวด้วยนะที่อื่นไม่มีนะ
อา
ไม่มีคิดเงินนะ
ครับ
ได้ครับ
ครับ
เอาละวันนี้
อ๋อที่อื่นก็ไม่คิดเงินแต่ว่าเวลาเจอกันก็คุยก็ถามได้เพียงแต่
พอคุยได้
ดูอารมณ์นิดนึง
เออ
อ๋อครับได้อะ
ค่ะ
ครับ
เอาละเอาละ
วันนี้ครบถ้วนนะ
คร
เออวันนี้ก็
ค่ะ
ับ
ได้เป็นข้อมูลที่จะไประแวดระวังกันไว้
อา
นะฮะอย่างนี้ต้องเชิญพี่มาบ่อย
โอ้ยมาเลยมาได้อยู่แล้ว
ครับ
ๆนะ
อยู่ตรงนี้เอง
เจอพี่มา
เออจะได้รู้มาเช็คกันหน่อยนะฮะว่า
ครับ
ค่ะ
ใครช่วงไหนจะมีภัยยังไงวันนี้ขอบพระคุณพี่ปูมาก
จ้ะครับ
ขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ครับพี่ปูคร
ครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะสวัสดี
ับ
แล้วเรา
ค่ะ
นะฮะและนี่ก็คือสาระทั้งหมดตลอด1ปีนะครับที่รายการของเรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้
ครับ
ครับ
ติดตามกัน
คุณผู้ชมถามใหญ่เลยสาระตรงไหน
ก็นี่ไงเอา
ก็มี
อ๋อ
บุคคลที่มีความรู้มีประสบการณ์นี่เอามา
ใช่ถูกต้อง
ใช่
ฝากกันเอามาฝากกัน
เคยเจอโจรมาแล้ว
ใช
ใช
เคยเจ่อขโมยมาแล้ว
่
ถูกต้อง
จะได้ระวังนะจะได้ระวัง
แน่นอนใช่เพราะว่าการที่ฟังจากคนที่เขาเคยเจอจริงๆเนี่ยก็อย่างน้อยที่สุดนะมันก็เป็นเรื่องที่เตือนใจว่าเขาเคยผิดพลาดอะไรมาก่อน
ใช่ ใช่เราก็จะได้ไปปรับใช้ใช่ไหม
เราจะได้เห็นว่า ระมัดระวังตัว
นะฮะ
นะครับ
นะครับแล้วปิดท้ายนะครับเราทั้ง3หนุ่มนะครับขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะฮะอวยพรให้คุณผู้ชม
ครับ
ดีไหม
ใช
คุณเริ่มก่อนคุณตัว
่ ไอ้คุณดีมากคุณดีมาก
ในฐานะที่ผมเป็นคนแรกนะฮะก็อยากจะขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านนอกจากสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วนะฮะร่ำรวยเงินทองแล้วก็ขอให้ร่ำรวยรอยยิ้มด้วยนะฮะรวมทั้งความสุขด้วยนะครับ
ครับผม ส่วนของผมนะครับคุณผู้ชมครับใครที่เดินทางแล้วกันนะครับไม่ว่าจะใกล้จะไกลยังไงนะครับหรือว่าจะกลับมาทำงานในปีหน้าก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับกลับไปหาครอบครัวนะครับได้รับคำอวยพรดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่กลับมา
ครับ อืม อืม
มีพลังในการทำงานปีหน้าต่อไป
ใช่
ครับ
นะครับ
แล้วครับทั้งสองท่านผมเหมือนทั้งสองท่านเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ไม่จะคิดหน่อยเหรอครับคิดอย่างนี้
ก็ อวยพร อวยพรก็ได้แต่ขออนุญาตเป็นภาษาท้องถิ่นแล้วกัน
อ๋อโอเคฮะ โอ้โห เชิญครับเชิญ
เป็นคนอีสานทั้งทีอยู่ดีมีแห้งนะครับสุขุสุ
ได้
อืม
คนมีแต่ความสุข
ครับ
ความเจริญ
ครับ
แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแห้ง
ครับผม
นะครับเด้อ
พอแมน
นาคี
โอ้ว่าอยู่นึกว่าดูนาคี
ช่อง9ครับเราอยู่ช่อง9 ครับ
อ่า
นะฮะมีความสุขกันทุกคน
นะ
ใช่ครับ
ครับ
และที่สำคัญนะครับฝากติดตามรายการของเราด้วยปีหน้ามีอะไรใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะครับไปเขาน์ดาวน์แล้วอย่าลืมเขากับตัวเองนะครับ
ถูกต้องครับ
วันนี้หมดเวลานะครับปีหน้ากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันจันทร์
ครับ
5 ทุ่มครึ่งโดยประมาณวันนี้เราสามหนุ่มลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ